เอาล่ะเรามาสั่งน้ำดื่มกันเถอะนะ อืมเราเอาเป็น อันนี้แล้วกันนะ เธอเอาอันนั้นเหรอส่วนเราเอาอันนี้นะ นี่คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวผมเอาไปให้ท่านตรงนั้นด้วย ท่านตรงนั้นต้องการสั่งอาหารไหมครับ ต้องการครับ ผมขอสั่ง คุณเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ เป็นผู้เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้ชายค่ะ แต่โดนเพื่อนจับมาเป็นผู้หญิง น่าสงสารจังเลยครับ ผมก็เคยเป็นนะครับตอนเด็ก อ๋อเหรอ ฉันเป็นตอนนี้แหละ ท่านเบอร์รี่เหรอครับ แล้วคุณรู้จักเพื่อนฉันฉันได้ไงล่ะ อ๋อ พอดีว่าเขามาร้านเราประจำอะครับ ก็เลยจำได้ เราขอทำบ้าง ชึบน่าเอาเป็น เอ่อ อันนี้ละกัน สวยดี ต่อไปตานายแล้ว เฮิบ เอาแบบนี้ละกันเชิบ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  เย่ อันนี้ อันนี้คืออาหาร เราเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ โอเคครับ แล้วน้ำล่ะครับ เอิ่ม น้ำเอาเป็น อันนี้แล้วกันครับ ต่อไปตานาย อืม เราเอาอันนี้แล้วกันนะ เฮ้ กาแฟโบราณ จ้ะ ขออนุญาตเก็บนะครับ เดี๋ยวถ้าพวกท่านกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้นะครับ อะไรหวังว่าพวกเธอจะชอบแล้วกันนะ เงียบ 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 กินหมดแล้ว โอ้ผู้ท่านกินจุเออกันมากเลยครับ ต่อไปขนมนะครับ พวกท่าน มาเป็นพุดดิ้งแล้วกัน ส่วนเราอยากเอาเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เงียบ เอาเป็นอันนี้กัน อันนี้เคน ไม่ให้เบนก่อนฮิฮิ เอียง เราเอานี้ ชึบ อ่ะตาผม ชึบเอานี้แล้วกัน อันนี้ ทำไมพวกนี้เขากินเยอะจัง เยี่ยม อย่าลืมเก็บด้วยนะคะ เยี่ยม อร่อยจังเลย จริงๆ อย่าลืมเก็บชามชามให้เขาล่ะอ๋อไม่เป็นไรเขาเดี๋ยวผมเก็บเองไม่ค่ะเพราะเราจะเก็บ จ้ะ ชึบ อันนี้ค่ะ ถ้าอยากรู้ซีรีส์ไหมถ้าเกิดอยากรู้มาดูกับฉันได้เคียนนายลืมกินอันนี้เอาจริงเหรอ ยำเสร็จแล้ว ถ้าใครอยากอ่านหนังสือมาตรงนี้เลย เราอยากอ่านขออ่านหน่อยอืมเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ อุ้ยน่าสนใจจังเลยแฮะ ว้าว เดี๋ยวเราไปพาเพื่อนๆออกกันก่อนดีกว่าเอาล่ะเพื่อนๆออกกันเลย โอเคค่ะ ทำไมกินเยอะจังเนี่ยพวกนี้ คือ พี่ที่อยากฝากมือถือกับฉันเหรอ ใช่ใช่ส่วนแม่เดี๋ยวเราถือไปเอง มาเดี๋ยวเราถือไปเอง เธอจะใส่ชามไปไม่ได้นะเคน เชียบเอาล่ะเราไปต่อกันเลย ไปเล่นกันไหม เอาเซ่ เราอยากเล่นบ้านบอลเธอจะเล่น อะไรไม่ฉันอยากกินเบอร์เกอร์ เราก็อยากกินเบอร์เกอร์เหมือนกัน ถึง เธอจะเอาอันไหนเราจะเอาอันนี้ เริ่มที่ฐาน อันนี้ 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 เอาล่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วทุกคนนะคะบ๊ายบาย วันนี้ต้องไปก่อนนะไปเร็ว